สวัสดีค่ะ เจอพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า การสำนึกรู้คุณ หรือใครๆหลายๆคนหรือเราได้ยินมาตั้งแต่นมนานแล้วใช่ไหมคำบอกคำนี้นะคำที่บอกว่าบุญคุณต้องทดแทน แค้นนี้ต้องชำระ แต่ในมุมมองของพี่ต้นไม้นะคะ บุญคุณต้องทดแทน แค้นนี้ไม่ต้องชำระนะคะ ปล่อยไปเลย ส่วนตัวพี่ต้นไม้นะคะ บุญคุณพี่ต้นไม้ต้องทดแทนนะคะ เพราะว่า เอาอย่างนี้ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง คนที่สำนึกรู้คุณ คนที่เขาเคยช่วยเหลือเรา คนนั้นก็จะชีวิตก็จะดีแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งไหนก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ตัวเราเองเนี่ย การที่เราสำนึกรู้คุณในตัวเองเนี่ยขอบคุณตัวเอง ก็คือการขอบคุณตัวเองก่อนที่เราจะไปขอบคุณคนอื่นเนาะเราก็ต้องขอบคุณเราก่อน ขอบคุณตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ เมื่อไรก็ตามถ้าเราเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองแล้ว เราก็จะแบ่งปันความเชื่อมั่นศรัทธานี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราสร้างความมั่นใจหรือทำให้คนอื่นเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเราหรือรักเราอย่างเงี้ยคือพี่ต้นไม้กำลังจะหมายถึง อย่างเช่นครูบาอาจารย์หรือว่าหัวหน้างานหรือว่าใครก็ได้นะคะ ที่เขาเคยมีบุญคุณกับเรา เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขาการตอบแทนบุญคุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่นะคะ ยุคคันศิลาเทียตั้งเคตั้งเคการตอบแทนบุญคุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ก็คือแค่ขอบคุณเท่านั้นเองแค่ขอบคุณแล้วก็ให้เกียรติเขาคนที่เขาช่วยเหลือเราอ่ะคือแบบให้เกียรติแล้วก็เคารพเขาแบบอย่างเงี้ยเหมือนกับอาจารย์เราอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ว่าเรื่องอาจารย์ที่โรงเรียนหรือว่าอาจารย์ที่ไหนก็ช่าง ถ้าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เราก็ต้องเคารพขอบคุณเขาที่เขาให้ความรู้เรานะคะสำนึกรู้คุณ ถ้าเราสำนึกรู้คุณ ชีวิตเราก็จะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังพี่ต้นไม้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักคำว่าบุญคุณเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ คือประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟังบางคนเนาะ บางคนก็ไม่รู้จักบุญคุณ บางคนนะ กับพ่อแม่ก็ยังลืมนะคะ มันก็หลายรูปแบบนะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆมาหาเราแน่นอนนะคะ พอดีอาหารมาแล้ว ขอหยุดทานข้าวก่อนนะคะ